เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 12 กุมภาพันธ์ ที่ลานเฮลิคอปเตอร์ชั้น 5 อาคารสิรินธร โรงพยาบาลขอนแก่น นายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick off Sky Doctor เขตสุขภาพที่ 7 โดยขอนแก่นเป็นจังหวัดแรกที่ริเริ่มนำร่องการก่อตั้งระบบแพทย์ฉุกเฉินหรือ EMS เป็นที่แรกของประเทศไทย โดยเริ่มเมื่อ 30 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันมีการออกปฏิบัติการแพทย์หรือการออก EMS มากที่สุดในประเทศ คือปีละ 100,000 ครั้ง อีกทั้งหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินระดับเฉพาะทางฉุกเฉินการแพทย์ทางอากาศ Sky Doctor โรงพยาบาลขอนแก่น ตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงสาธารณสุขพุทธศักราช 2567 ยกระดับ 30 บาท Quick Win 100 วัน ประเด็นที่ 13 ด้านนักท่องเที่ยวปลอดภัย โดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบในประเด็น One Region One Sky Doctor นั้น โรงพยาบาลขอนแก่นได้รับอนุมัติให้เป็นหน่วยปฏิบัติการแพทย์ระดับเฉพาะทางสาขาฉุกเฉินการแพทย์ทางอากาศเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยสามารถเพิ่มการเข้าถึงบริการการแพทย์ฉุกเฉินรักษาโรคเฉพาะทางได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึงและเท่าเทียม ทั่วทั้งเขตบริการสุขภาพที่ 7 ซึ่งโรงพยาบาลขอนแก่นมีความพร้อมในทุกมิติ ทางด้านความครบถ้วนของบุคลากร ด้านองค์ความรู้ ด้านวิชาการ ด้านการสั่งการหรืออำนวยการทางการแพทย์ และที่สำคัญคือเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในระบบคอมพิวเตอร์มาใช้ในการทำงานร่วมกับศูนย์รับแจ้งเหตุ และประสานงานการแพทย์ฉุกเฉิน และมีการนำเทคโนโลยีการแพทย์ควบคุมจากระยะไกลมาใช้ควบคู่ด้วย เพราะมีแผนพัฒนาต่อเนื่องให้มีความยั่งยืนในทุกด้าน
นโยบายของกระทรวงที่เรียกว่า Quick Win ก็ คือเรื่องนักท่องเที่ยวแล้วก็ปลอดภัย ทีนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นคือนักท่องเที่ยวเนี่ย คือท่องเที่ยวเนี่ยเป็นแหล่งที่นำเงินรายได้ให้ประเทศมากที่สุดแล้วตอนนี้ถูกไหมครับ ทีนี้เมื่อเขามาเที่ยวแล้วนี่ต้องประกันความปลอดภัย โดยเฉพาะเมื่อเขาไป ในที่ห่างไกลเช่นไปที่เกาะหรือตามเขา หรือแม้กระทั่งกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับเช่นเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคหลอดเลือดที่มันโป่งพองจะแตก หรือไม่ง่ายๆ เกิดจะคลอดอย่างเงี้ยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น Sky Doctor ในแต่ละเขตจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ทางกระทรวงได้เน้นซึ่งวันนี้ ทางโรงพยาบาลขอนแก่นก็ได้พร้อมแล้วที่จะทำแล้วขอนแก่นยังมีพิเศษขึ้นไปอีกก็คือ ได้มีหน่วยที่รับแจ้งเหตุ ที่มีการพัฒนามา30 ปีโดยอาจารย์นายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยเนี่ยแล้วก็เป็นต้นแบบให้ทั้งประเทศได้ทำ แต่ไอ้ต้นแบบที่จะรับแบบเรียลไทม์ที่ใช้ เทคโนโลยีที่สูงหรือปัจจุบันเรียกว่า telemed ต่างๆนี่นะฮะ ซึ่งมันจะมีการทั้งบรรจุข้อมูล แล้วสามารถจะติดต่อกันอย่างทันที real time ambulance ทุกที่ทุกแห่งก็สามารถจะประสานงานกันได้โดยไม่ต้องไปมีการไปแย่งกันเหมือนในอดีต แล้วทุกที่ ก็ทำงานเรียบร้อยขึ้น มันก็ทำให้การส่งต่อของผู้ป่วยมาเนี่ยมันไม่ช้าเพราะปัญหาของการที่ ผู้ป่วยที่มีปัญหาก็คือการส่งช้า แล้วการส่งที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ไปโรงพยาบาลที่ไม่ถูกต้อง คือต้องเป็นโรงพยาบาลที่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีอันนี้ถึงจะถูกต้องครับ